รวม tablet น่าใช้ในเรทราคาไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับปี 2024 นี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neotech_thailand ก็จะมาแนะนำ tablet น่าใช้ในช่วงปี 2024 นี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าปัจจุบันนี้ tablet เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ต้องมีสำหรับเด็กๆ นักเรียนนักศึกษา เพื่อที่จะใช้ในการรับชมหรือขีดเขียนจดบันทึก หรือเป็นอุปกรณ์เสริมในการเรียน หรือแม้กระทั่งเป็นอุปกรณ์เสริมในการดูหนังนะครับ ก็เพิ่มอรรถรสได้ดีกว่า smartphone เมื่อเราออกนอกสถานที่ ส่วน tablet ราคาในเรท 5,000 บาท จะคุ้มค่าหรือไม่ สเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับรุ่นแรกที่จะแนะนำนั่นก็คือ LENOVO TAB M8 ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็น tablet รุ่นฮิตที่มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียด HD หรือ 1280 x 800 พิกเซล ADS ความสว่าง 350 นิตขนาดกว้างถึง 8 นิ้ว ซึ่งจอนะครับจะช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าทำให้เราเปิดเนื้อหาการเรียนหรือจดบันทึกนะครับ หรือแม้ว่าจะเล่นหรือดูหนังฟังเพลง ก็ช่วยถนอมสายตา มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio A22 RAM 3 GB ROM 32 GB และแบตเตอรี่ความจุถึง 5,100 มิลลิแอมป์ออีกทั้ง Lenovo Tab M8 นะครับ ยังพก Google Kids Space มาด้วย โดย Google Kids Space นะครับ เป็นการรวมโปรแกรมเสริมทักษะมากมาย สามารถควบคุมการใช้งานของเด็กๆได้ผ่านแอป Family Link ของ Google สำหรับราคาของ Lenovo Tab M8 นะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นจะอยู่ที่ 3,680 บาท ซึ่งถ้าเรากดโค้ดลดนะครับ ก็น่าจะลดราคาลงไปได้อีก รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือ TCL Tab 10L ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับดีไซน์สุดหรูดูพรีเมียม ตัวเครื่องเป็นโลหะแต่น้ำหนักเบา มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 10.1 นิ้ว ให้ความคมชัดระดับ HD+ รองรับโหมด Eye Comfort ที่จะช่วยถนอมสายตาเวลาเรารับชมไปนานๆนะครับทำให้เราเปิดเนื้อหาการเรียนหรือจดบันทึกนะครับ หรือแม้ว่าจะเล่นหรือดูหนังฟังเพลง ก็ช่วยถนอมสายตา มากับชิปเซ็ต MediaTek MT8766B RAM 3 GB ROM 32 GB และแบตเตอรี่ความจุถึง 6,000 มิลลิแอมป์อรองรับการใช้งานยาวนานถึง 15 ชั่วโมง สำหรับราคานะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,900 บาท รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น OPPO Pad Air ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับจอภาพ LCD ขนาดถึง 10.36 นิ้ว ความละเอียด 2K อัตรา refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 120 Hz ความสว่างถึง 360 nits รองรับโหมด Eye Comfort ที่จะช่วยถนอมสายตาเวลาเรารับชมไปนานๆนะครับทำให้เราเปิดเนื้อหาการเรียนหรือจดบันทึกนะครับ หรือแม้ว่าจะเล่นหรือดูหนังฟังเพลง ก็ช่วยถนอมสายตา อีกทั้งยังมากับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 845 RAM 4 GB รองรับการติดตั้ง SD card ได้สูงสุดถึง 512 GB ลำโพง 4 ตัว แบตเตอรี่ขนาดความจุถึง 20,000 มิลลิแอมป์อรองรับชาร์จไว 18 วัตต์ สำหรับราคานะครับ ตอนนี้ที่เห็นราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 บาท รุ่นถัดมานะครับก็จะเป็น LENOVO TAB M9 ซึ่งจะมาพร้อมกับหน้าจอคมชัดระดับ HD ซึ่งเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว ความสว่างสูงสุดถึง 400 นิต รองรับโหมด Eye Comfort ที่จะช่วยถนอมสายตาเวลาเรารับชมไปนานๆนะครับทำให้เราเปิดเนื้อหาการเรียนหรือจดบันทึกนะครับ หรือแม้ว่าจะเล่นหรือดูหนังฟังเพลง ก็ช่วยถนอมสายตา และลำโพงที่รองรับ Dolby Atmos ส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับก็จะใช้ MediaTek Helio G80 RAM 4 GB ROM 64 GB และแบตเตอรี่ความจุถึง 5,100 มิลลิแอมป์อโดยราคาของ Lenovo Tab M9 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,700 บาท และสุดท้ายนะครับ Samsung Galaxy Tab A9 แน่นอนนะครับว่าแบรนด์ Samsung ก็ต้องมากับความครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ รวมถึงสเปค ที่ให้หน้าจอมาถึง 8.7 นิ้ว ซึ่งเมื่อรวมกับขอบจอนะครับ จะมีขนาดถึง 11 นิ้ว refresh rate 60 Hz พร้อมลำโพงคู่ ส่วน RAM นะครับก็จะให้มาที่ 4 GB ROM 64 GB และยังรองรับการใส่ micro SD card นะครับ สูงสุดถึง1 TB รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอ ส่วนด้านแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้มาถึงความจุ 5,100 มิลลิแอมป์อและราคานะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5,300 บาท ซึ่งถือว่าเกิน 5,000 มานิดหน่อยนะครับ แต่สเปคถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับหลายๆ คนรวมถึงผู้ปกครองนะครับ ที่กำลังจะซื้อ tablet เพื่อการศึกษานะครับในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ๆด้วยนะครับ และทางเรานะครับก็หาพิกัดของ tablet นะครับที่ราคาดีที่สุดในช่วง rate 5,000 บาท มาให้ทุกคนแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปจิ้มดูใน description หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THailand อย่าลืมวันนี้